สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Holiday เป็นเรื่องราวรักสามเศร้าเกี่ยวกับแฟนสาวผู้เป็นที่รักของเจ้าของพ่อค้ายาเสพติดที่ชอบติดความหรูหราและก็ความรุนแรงจนนำมาสู่เหตุการณ์มากมายในชีวิตและก็การนองเลือด เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่สนามบินเล็กๆแห่งหนึ่ง ซาชา หญิงสาวผมบลอนด์ชาวเดนิส ที่กำลังลากกระเป๋าเดินทาง หลังจากที่เธอนั่งเครื่องบินมาจอดที่สถานที่แห่งนี้ เพื่อจะไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดอันแสนสงบ หลังจากที่ต้องนั่งรถบัสเป็นเวลานานหลายชั่วโมง สุดท้ายเธอก็เข้าพักที่ห้องสุดหรูหราที่จองเอาไว้ก่อนหน้านี้ จากนั้นเธอก็ได้มาลองชุดว่ายน้ำตัวใหม่ที่แสนเซ็กซี่ เพื่อจะอวดโฉมเรือนร่าง ก่อนที่จะออกไปร้าน gift shop เพื่อจะซื้อของใช้กระจุกกระจิกเป็นของฝาก ดูเหมือนการมาเที่ยวครั้งนี้ของเธอจะเป็นไปอย่างราบรื่น ตัดภาพมาที่วิลล่าแห่งหนึ่งที่มีงานร้องเพลงของชาวมือสมัครเล่นที่สุดแสนจะน่าเบื่อ แต่มันก็สามารถสะกดพวกเด็กวัยรุ่นริมสระได้อยู่หมัด แถมบางคนเนี่ยก็ยังโยกย้ายสะโพกด้วยเพลงสุดแนว ที่จัดขึ้นข้างๆสระว่ายน้ำ ส่วนทางฝั่งของซาชาน่ะก็นั่งสูบบุหรี่ห้องพัก และก็ดูสถานการณ์ข้างล่างด้วยความเซ็ง เหมือนเธอกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ จากนั้นก็มีสายโทรศัพท์ปริศนาน่ะโทรเข้ามาหาเธอ ปลายสายก็คือบ๊อบบี้ลูกน้องคนสนิทของเจ้าพ่อค้ายาแห่งตุรกี ที่ต้องการจะหาเมียใหม่ให้กับเจ้านาย ได้โทรมาถามเธอว่าการมาเที่ยวรอบนี้ของเธอน่ะสนุกไหม ซาชาก็เลยตอบส่งๆไปว่าก็ดีอยู่ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากมาย บ๊อบบี้เนี่ยก็เลยบอกให้เธอมารอด้านนอกหน่อย จากนั้นเขาก็ขับรถมารับซาชาถึงโรงแรม และทั้งคู่ก็ได้พากันไปที่ริมทะเลอย่างเงียบๆ ตอนแรกบ๊อบบี้เนี่ยก็พูดกับเธอเรื่องการมาเที่ยว และก็วิวที่แสนสวยงาม และก็ได้บอกเกี่ยวกับการคบหาดูใจกับไมเคิล เจ้านายของเขาว่าอย่าทำให้ไมเคิลเนี่ยเดือดร้อน และก็อย่านอกใจเด็ดขาด และจู่ๆบ๊อบบี้ก็ตบไปที่หน้าของซาชาหนึ่งฉาดก่อนจะปล่อยเธอลงจากรถแล้วเขาก็ขับรถออกไป หลังจากซาชานั่งกินลมชมวิวสักพัก เสียงรถสปอร์ตสุดหรูก็มาจอดและเปิดเพลงเสียงดังลั่นไปทั่วหาด และนั่นก็คือรถของไมเคิล ราชาพ่อค้ายาที่ยิ่งใหญ่สุดในตุรกี เขาได้พาเธอมาดินเนอร์ที่โรงแรมสุดหรู และไมเคิลเนี่ยก็พาซาชาขึ้นเตียง พร้อมกับเล่าให้เธอฟังเกี่ยวกับธุรกิจของเขา ที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จจากการค้ายาอย่างต่อเนื่อง จนไต่ขึ้นมาเป็นมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตุรกีทำให้เธอดีใจจนเนื้อเต้น ว่าเธอน่ะได้ตกถังข้าวสารเข้าแล้ว และสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็จบลงด้วย something กันหลังจากที่เสร็จกิจเราจะเห็นว่าอำนาจเงินตราของไมเคิลที่ตอนนี้เขามีทั้งลูกน้องและก็โรงแรมริมทะเล และทั้งหมดนั้นเขาก็เป็นเจ้าของ ตอนนี้เขากลัวว่าเธอจะเบื่อกับการนอนอยู่แต่ในห้อง เขาก็เลยพาเธอไปขับรถเล่นรอบเมืองสักรอบ แถมก็ยังพาเธอไปช้อปปิ้งที่ร้านเครื่องประดับราคาแพงเรียกได้ว่าซาชาถูกใจชิ้นไหนก็หยิบได้เลย เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจ่ายให้ ซาชาเนี่ยก็เลยชี้ไปที่มรกตที่ดูราคาแพงในตู้โชว์และนั่นก็ทำให้ไมเคิลเนี่ยยิ้มเล็กน้อยก่อนจะบอกกับเธอกลับไปว่ามรกตนั่นราคาแพงและก็ล้ำค่ากว่าเพชรซะอีกแต่ว่าถ้าเป็นเธอเขายินดีซื้อให้เธอก็เลยขอหอมแก้มไมเคิลไปหนึ่งดอกก่อนที่จะเอาตุ้มหูมรกตไปโชว์กับเพื่อนๆที่นอกร้านและทุกคนก็พากันไปสวนน้ำกันหลังจากเล่นน้ำจนเหนื่อยทุกคนก็ไปซื้ออะไรกินคลายร้อนที่ร้านไอศครีมก่อนจะมาเจอกับโทมัสและก็เฟรดริกคู่หูประจำเมืองที่ได้มายืนต่อแถวซื้อไอติมเหมือนกันซึ่งโทมัสก็แอบหยอดคำหวานไปเกี่ยวกับรสชาติของไอศครีมที่เธอกินจนทำให้ซาชาเนี่ยเกิดประทับใจตัวของเขาแล้วโทมัสก็ถามซาชาว่าเธอพักอยู่ไหนเธอเนี่ยก็เลยบอกไปตรงๆว่าตรงวิลล่าริมทะเลที่ตีนเขาด้านนู้นทำให้โทมัสนิ่งไปสักพักแล้วก็บอกว่าว่างๆนะเขาจะไปเที่ยวได้ไหมก่อนทั้งสองคนจะพากันแยกย้ายหลังจากกลับมาที่ริมหาดกลุ่มของครอบครัวไมเคิลก็ตั้งแคมป์แบบจัดเต็มฉลองใหญ่แบบปิดหาดและก็เปิดเพลงเสียงดังระงมไปทั่วจนเจ้าหน้าที่ต้องมาตักเตือนพวกเขาก่อนจะมีเด็กในกลุ่มเนี่ยยิงปืนฉีดน้ำไล่พวกเจ้าหน้าที่ไปหลังจากพักผ่อนจนสบายใจแล้วพวกเขาก็ไปดินเนอร์กันที่บ้านพักวิลล่าไมเคิลก็บอกว่าเขาโคตรจะมีความสุขกับชีวิตอย่างนี้เลยทางฝั่งของบ๊อบบี้เองเขาก็มางานเลี้ยงด้วยแล้วก็บอกว่าเด็กใหม่หรือว่าซาชาที่เขาหามาให้นั้นเป็นคนที่ไมเคิลเนี่ยชอบไหมเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าใช้ได้ปาร์ตี้ของวิลล่าเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าไมเคิลน่ะจะนึกสนุกใส่ยานอนหลับเข้าไปในเหล้าปั่นแล้วก็บอกว่าคืนนี้สนุกแน่ทางฝั่งของซาชาก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ว่าเธอกลับชอบชีวิตแบบนี้มากช่างเป็นช่วงเวลาที่เธอมีความสุขโคตรๆแม้ว่าชีวิตของเธอจะต้องเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางแค่ไหนก็ตามจากนั้นไมเคิลเนี่ยก็เดินมาหาซาชาและก็ยื่นเหล้าปั่นที่มียานอนหลับผสมอยู่ให้กับเธอก่อนที่ซาชาจะเมาแล้วก็หลับไปต่อมาไมเคิลเนี่ยก็หิ้วปีกของเธอขึ้นห้องพักจากนั้นก็ทำการลักหลับเธอวันต่อมาซาชาเนี่ยก็ตื่นมารับเช้าสดใสพร้อมกับเดินไปนอกชานชั้น2ของบ้านและเธอก็เลยไปเห็นไมเคิลเนี่ยกำลังคุยเรื่องการส่งยาล็อตใหม่อยู่ที่มันมีมูลค่ามากกว่า3ล้านเหรียญมันทำให้เธอยิ้มสำหรับความขยันของไมเคิลและเธอก็คิดว่าเนี่ยแหละก็คือชีวิตที่ดีที่สุดของเธอต่อจากนั้นช่วงกลางวันพวกเขาก็พากันไปกินร้านอาหารสุดหรูริมทะเลภายใต้บรรยากาศก็เป็นไปอย่างราบรื่นของคนในครอบครัวแต่แล้วซาชาก็ต้องประหลาดใจเมื่อเธอเห็นโทมัสอยู่ที่แห่งนี้ด้วยเธอก็เลยถือโอกาสเข้าไปทักทายเขาโทมัสก็ถามว่าเธออยู่แถวนี้เหรอซึ่งซาชาก็บอกว่าใช่แต่ว่าก็ไม่กล้าคุยอะไรมากนักเพราะกลัวไมเคิลจะคิดไปอย่างอื่นแม้ไมเคิลจะมีคารมดีหรือว่าร้ายแต่เธอก็เลือกจะไปอยู่กับโทมัสมากกว่าทางฝั่งของโทมัสก็แนะนำเพื่อนของเขาที่เป็นหมอถ้าหากป่วยหรือไม่สบายแล้วก็สามารถเรียกเพื่อนของเขาได้ตลอดเวลาแต่ว่าซาชาก็ไม่พูดอะไรต่อและก็เดินกลับไปที่โต๊ะของไมเคิลทำให้ไมเคิลน่ะอดสงสัยไม่ได้ว่าเธอไปเจอใครมาเธอเนี่ยก็เลยบอกส่งๆไปว่าก็แค่คนขายไอติมและภาพก็ตัดมาที่งานเลี้ยงตอนกลางคืนซาชาและก็ไมเคิลเนี่ยก็นั่ง drink กันอยู่ที่บาร์ไมเคิลเนี่ยกำลังนั่งเจรจาธุรกิจอยู่มันทำให้ซาชาน่ะเริ่มเบื่อหน่ายก็เลยขอไมเคิลน่ะไปสูดอากาศด้านนอกในระหว่างที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่ก็เจอกับโทมัสอีกครั้งหนึ่งเธอก็เลยระบายกับเขาฟังว่าภายในงานน่ะมีแต่สิ่งที่ไม่ดีหลายๆอย่างและมันก็เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมากและเธอก็รู้สึกเบื่อกับอะไรแบบนี้เธออยากจะหาที่เงียบๆนั่งสงบจิตสงบใจสักหน่อยและเมื่อซาชาเอ่ยปากชวนทางอ้อมขณะนี้โทมัสก็ยินดีช่วยเหลือพร้อมกับร้องเพลงปลอบใจเธอเขาพาเธอไปริมหาดและก็ให้เธอนอนตักพร้อมกับปลอบโยนเธอด้วยคำพูดที่แสนหวานและก็รับฟังเรื่องราวที่อึดอัดของเธอทั้งสองคนน่ะก็ดูจะมีใจให้กันทางฝั่งของไมเคิลเองก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรเลย เขาก็แต่นั่งมองสาวสวยร้องเพลงรูดเสาอยู่ที่บาร์อย่างสบายอารมณ์ หลังจากซาชาน่ะเริ่มสบายใจขึ้นมาแล้วก็เลยกลับไปหาไมเคิลและเธอก็นอนหลับไปด้วยความเพลียส่วนไมเคิลก็เห็นว่าเธอนอนหลับเหมือนเด็กน้อยก็เลยคิดว่าวันนี้เธออาจจะเพลียและก็เหนื่อยจนหลับไปแล้วเขาก็ไม่รบกวนเธอแถมก็ยังนอนกอดเธอด้วยวันรุ่งขึ้นไมเคิลก็เห็นความผิดปกติกับเธอแต่ว่าเขาก็ยังคงคิดในแง่ดีว่าเมียของเขาคงจะเหนื่อยมากกับการไปเที่ยวก็เลยพาเธอเปลี่ยนบรรยากาศไปร้านไอศครีมของโปรดและไมเคิลก็ป้อนเธอซาชาก็ทำหน้าเหมือนกับคนหมดแรงก็เลยคิดว่าเธอน่าจะพักผ่อนน้อยไม่ก็มีความเครียดสะสมไมเคิลก็เลยพาเธอเปลี่ยนบรรยากาศกับ game center ก่อนจะไปเล่นในห้องภาพยนตร์สีมิติและนั่นก็ทำให้เธอรีบออกมาแล้วก็อ้วกด้านนอกจากนั้นก็ไปต่อที่สระว่ายน้ำส่วนตัวทำให้ทางฝั่งของซาชาสบายใจมากขึ้นหน่อยแล้วหลังจากที่ได้ปลดปล่อยไปกับการเล่นเครื่องเล่นต่างๆจากนั้นเธอก็ขับมอไซค์คู่ใจออกมากินลมชมวิวตามถนนแต่มอไซค์เนี่ยก็ดันดับกลางทางในขณะที่เธอเนี่ยกำลังหัวเสียและก็เข็นรถมอไซค์ไปตามท้องถนนก็ได้เจอกับแรงงานก่อสร้างต่างชาติที่พยายามจะบอกให้เธอน่ะสตาร์ทรถและก็บิดเพื่อติดเครื่องแม้ว่าจะสื่อสารกันคนละภาษาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ทำได้ซาชาเนี่ยก็บอกขอบคุณแรงงานพวกนั้นพร้อมกับขี่มอไซค์ออกไปแต่เพราะว่าเธอยังคงเมาค้างกับการที่เธอกินเหล้าที่แรงสุดๆของไมเคิลจนมอไซค์ของเธอน่ะล้มลงและก็ด้วยความมึนเธอเนี่ยก็นั่งอยู่กับพื้นเพื่อพยายามจะรวบรวมสติสักพักและก็คิดในใจว่ามีไมเคิลอยู่ด้วยคงจะดีแต่ว่าเขาก็ดูแลดีจนน่ารำคาญจนทำให้เธอเนี่ยไม่ได้มีเวลาส่วนตัวและภาพก็ตัดไปช่วงบ่ายของอีกวันหนึ่งที่ครอบครัวของไมเคิลเนี่ยกำลังสังสรรค์กันอยู่ที่สระหน้าบ้านส่วนตัวไมเคิลเนี่ยก็ทำอาหารจานโปรดที่รูปร่างเหมือนกับเค้กให้กับทุกคนกินและก็เชิญทุกคนมากินอาหารเพราะอยากจะให้กินแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ดูเหมือนว่าจะมีลูกน้องคนหนึ่งทำบางอย่างผิดพลาดและก็บอกกับพวกไมเคิลว่ามีตำรวจมาขอพบไมเคิลทำให้ไมเคิลนั้นโมโหจัดและก็ตะโกนสบถด่าก่อนที่จะเดินไปกระทืบใส่ลูกน้องคนนั้นอย่างไม่ปราณีเพราะมาทำให้พวกลูกเมียของเขาน่ะต้องพลอยเสียบรรยากาศไปด้วยก่อนที่ไมเคิลและก็ลูกน้องอีกสองคนนั้นจะทำการหิ้วปีกลูกน้องคนนั้นไปห้องมืดและก็ทำการทรมานอย่างสาสมทางฝั่งของซาชาและก็ลูกของไมเคิลนั้นก็ทำได้แค่นั่งดูการ์ตูนรอคุณพ่อน่ะจัดการธุระอย่างเงียบๆตกเย็นไมเคิลน่ะก็ยังหัวเสียกับเหตุการณ์เมื่อสักครู่ไม่น้อยซาชาเองพอรู้สถานการณ์น่ะก็ทำได้แค่ปลอบใจไมเคิลตามหน้าที่ภรรยาไมเคิลน่ะก็เลยระบายออกมาโดยการมี something กับซาชาอย่างดุเดือดวันต่อมาลูกน้องคนสนิทของไมเคิลก็นำของขวัญมาให้กับตนซึ่งทำให้ไมเคิลน่ะประหลาดใจอยู่ไม่น้อยแต่พอเปิดดูก็พบว่ามันคือมีดพกอันเล็กที่กระทัดรัดเหมาะมือและไมเคิลเนี่ยก็ชอบมันมากก็เลยเอ่ยปากชมว่าเป็นของที่ดูดีก่อนที่ลูกน้องคนนั้นน่ะจะยื่นเหล้าสุดหรูให้กับมือขวาของไมเคิลอีกคนหนึ่งพร้อมกับอธิบายว่าเป็นเหล้าที่ได้มาจากตุรกีและก็บอกเลยว่ารสชาติน่ะดีเยี่ยมและก็แรงพอๆกับวอดก้าเลยทำให้เขาที่เป็นคอทองแดงน่ะก็ยิ้มแก้มปรีและก็บอกขอบคุณพร้อมกับชมเชยไปยกใหญ่ส่วนของซาชาเนี่ยก็ได้เป็นผ้าพันคอสีฟ้าที่ดูสวยมากก่อนที่พวกเขาจะขอตัวกลับไปทำงานต่อตกดึกคืนนั้นครอบครัวของไมเคิลเนี่ยก็มาฉลองกันที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งและพวกเขาเนี่ยก็ร้องคาราโอเกะกันบรรยากาศบนโต๊ะก็มีแต่ความสนุกสนานทุกคนก็ดู enjoy กับงานเลี้ยงเต็มที่มีเพียงแค่ไมเคิลเท่านั้นที่ยังยืนเงียบๆพร้อมกับจ้องไปนอกหน้าต่างท่ามกลางความมืดนั้นซาชากำลังเดินไปที่เรือยอชต์โดยมีไมเคิลเดินตามหลังไปด้วยและทั้งสองคนก็ตัดสินใจขึ้นเรือลำหนึ่งแล้วเรือนั้นก็เป็นของโทมัสกับเฟรดริกไมเคิลเนี่ยก็แนะนำตัวว่าเขาเป็นผู้จัดการของซาชาและก็ขอเช่าเรือของโทมัสไปขับเล่นหน่อยบวกกับตอนนี้ก็อยากได้เรือลำใหม่ด้วย แล้วไมเคิลเนี่ยก็ไม่ลืมจะอวดรวยให้กับทุกคนบนเรือได้ฟังว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน และภาพก็ตัดมาตอนเที่ยงของอีกวันหนึ่งไมเคิลก็บอกว่ายอดขายยาของเขาทะลุเป้า ดังนั้นวันนี้เขาเลยจัดงานเลี้ยงฉลองด้วยสเต็กชั้นดี และก็ไวน์ชาเล่ให้กับทุกคนได้ดื่มกัน ทางฝั่งของซาชาที่ว่ายน้ำเล่นในสระอยู่ ก็ได้มีเบอร์แปลกๆที่มีชื่อว่าโทมัสโทรเข้ามาเข้าเครื่องที่อยู่บนโต๊ะริมสระแต่ไมเคิลเนี่ยก็เดินมาพอดีทำให้เขาน่ะรับโทรศัพท์แทน และเมื่อรู้ว่าโทมัสเองก็เป็นเพื่อนของซาชาด้วย เขาก็เลยบอกให้โทมัสมาทานมื้อเย็นที่บ้านวิลล่าด้วยกัน และเขาจะต้อนรับโทมัสเป็นอย่างดี บวกกับจะได้คุยเรื่องที่ค้างคาไว้เมื่อวานเกี่ยวกับการซื้อเรือยอชต์ลำใหม่ ซึ่งโทมัสเองก็ตกปากรับคำไป และจากนั้นบรรยากาศกินอาหารก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียด เพราะว่าซาชาไม่อยากให้โทมัสมาเจอกับไมเคิล แต่ดูเหมือนว่าจะเลี่ยงไม่ได้แล้ว ทางฝั่งของไมเคิลเนี่ยก็แต่โอ้อวดเกี่ยวกับธุรกิจและก็เรื่องราวต่างๆ ว่าเขาน่ะร่ำรวยมากแค่ไหน ในการที่เขาทำธุรกิจแบบนี้ และเขาก็มีความสนใจในเรือยอชต์มาก เขาอยากได้อะไรก็ต้องได้ ไมเคิลก็เลยชวนโทมัสไปคุยต่อกันในบ้านดีกว่า ซาชาที่เธอเนี่ยกำลังจุดบุหรี่อยู่ก็ไม่สนใจหัวข้อที่ทั้งสองคนเนี่ยคุยกันมาก แต่ว่าเธอก็ไม่รู้เลยว่าความซวยเนี่ยได้มาเยือนเธอแล้ว เพราะไมเคิลได้บอกกับโทมัสว่าจริงๆแล้วซาชาเป็นเมียน้อยของเขา ไมเคิลเนี่ยก็ยังคุยอีกด้วยว่าเขาสามารถสั่งให้ซาชาทำอะไรก็ได้ สักพักไมเคิลเนี่ยก็เรียกซาชามา และก็สั่งให้เธอถอดกางเกงต่อหน้าโทมัส ซึ่งเธอก็ทำตามแต่โดยดี จากนั้นไมเคิลเนี่ยก็ใช้มือถูไปที่หว่างขาของเธอ และก็ยื่นให้กับโทมัสดม ทางฝั่งของโทมัสก็รู้สึกว่าเหมือนกับถูกลูบคมอย่างแรงทำให้เขาเนี่ยออกไปจากบ้าน เพราะเมื่อไม่กี่วันก่อนเขากับซาชาเนี่ยก็เพิ่งจะมีความทรงจำดีๆให้แก่กัน แต่กลับถูกเจ้าพ่อค้ายาบ้ากามเอาตัวเธอไปครองซะงั้น และก็ยังมีหน้ามาขอซื้อเรือต่อจากเขาด้วย เพราะว่าเรือนั่นก็เป็นเหมือนกับหัวใจดวงที่สองของเขา ทางฝั่งของไมเคิลที่แปลกใจว่าโทมัสน่ะจะหงุดหงิดเรื่องอะไร ก็เลยตบหน้าซาชาไปหนึ่งฉาดเพื่อระบายอารมณ์ ซาชาที่รู้ตัวว่าทำเกินเลย เธอก็รีบตรงดิ่งไปที่เรือยอชต์เพื่อจะปรับความเข้าใจกับโทมัส โทมัสก็เลยบอกว่าเธอมันก็แค่โสเภณีหิวเงิน และก็เห็นธุรกิจแบบนั้นน่ะเป็นการช่วยยกระดับฐานะของตัวเองให้สูงขึ้น ผู้หญิงอย่างเธอน่ะมันไร้ค่าสิ้นดี เขาไม่อยากจะเห็นหน้าเธอแล้ว เธอขืนยุ่งกับเธอต่อไปแล้วก็ชีวิตของเขาจะต้องพังแน่ๆ และเขาก็ดันไปรู้จักกับคนอย่างไมเคิลเขาแล้ว โทมัสที่รู้สึกเหมือนตัวเองน่ะเป็นของเล่นของซาชา ก็เลยด่าเธอเสียหายๆว่าถ้ามีแฟนอยู่แล้วจะมารักเขาทำไม และเขาก็ไม่อยากจะมาเจออะไรแบบนี้อีก กับคนที่ไม่มีใจให้เขาอีกต่อไป แม้ว่าเธอจะพยายามบอกให้เขาน่ะมาคุยกันดีๆ ก่อนที่โทมัสจะโวยวายแล้วก็เดินสะดุดล้มทำให้หัวของเขาน่ะฟาดโต๊ะจนเขาน่ะบาดเจ็บ เธอเนี่ยก็เลยรีบมาดูอาการเขา แต่ว่าก็โดนโทมัสด่าไม่เลิก ทางฝั่งของซาชาตอนนี้เธอดูเหมือนจะสติหลุดไปแล้ว จู่ๆเธอเนี่ยก็หยิบเอาเหยือกน้ำขนาดใหญ่ขึ้นมา และก็ฟาดไปที่โทมัสหลายทีจนทำให้เขาแน่นิ่งไป ก่อนที่เธอจะออกไปจากที่นั่น และก็ไปสงบสติที่ริมทะเลเพียงลำพัง หลังจากที่เธอฆ่าโทมัสเสร็จเธอก็เดินมาที่โรงพักเพื่อจะมามอบตัว และเธอเนี่ยก็คิดว่าจะให้เธอมาเข้าคุก เพราะว่าการฆ่าคนสู้มาเป็นเมียไมเคิลแล้วก็ใช้เงินไปจนตายไม่ดีกว่าเหรอ นั่นก็ทำให้เธอน่ะกลับลำ และก็เดินออกไปจากที่นั่นอย่างเงียบๆ เธอกลับไปหาไมเคิลพร้อมกับขอโทษและก็บอกทุกเรื่องราว ทั้งเรื่องที่คิดนอกใจ แต่ไมเคิลเจ้าพ่อมาเฟียน่ะก็ใจดีพอจะไม่ว่าอะไรซาชา และเขาเนี่ยก็ยกโทษให้เธอ ในตอนจบเราจะเห็นว่าไมเคิลน่ะก็ยังคงทำธุรกิจเหมือนเดิม เขาได้ดีลกับพ่อค้ารายใหม่บนเรือยอชต์โดยที่มีซาชานั่งอยู่บนหัวเรือ แน่นอนว่าชีวิตทุกชีวิตนั้นไม่ว่าจะขาวหรือว่าดำ มันก็ย่อมมีทุกข์หรือว่าสุขที่ต่างกัน ดังนั้นต่อให้ทำธุรกิจแบบนี้แล้วก็มีเงินใช้ทุกวัน เธอเนี่ยก็ยอมใช้ชีวิตอย่างนี้ดีกว่า ดังนั้นเธอเนี่ยก็เลือกจะปิดปากโทมัสและก็อยู่กับไมเคิลตามเดิมเนี่ยแหละดีสุดแล้ว แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมนะครับนี่คือหนังสะท้อนสังคมอีกเรื่องหนึ่งเลย เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจสายมืดที่ทุกๆวันนี้มันก็มีกันอยู่ทั่วโลก ซึ่งไม่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะกำจัดสิ่งนี้ไปให้หมดได้ และหนังเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวนี้ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในมุมของธุรกิจแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย ความหรูหรา ติดแพง จนนำไปสู่ความรักและก็การนองเลือด สรุปก็คือเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดีเลย และสุดท้ายนะครับมันก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 5.7 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 80%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ